ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ หรือแป๊ะที่คุณหมายว่าสวัสดีเองนะครับ ก็อยู่กับผมในรายการคลิปปะคุงทีวีนะฮะ ในเกม Minecraft โปรเจกต์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีกับเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะฮะ ก็วันนี้เรามาต่อกันนะฮะซึ่งนี้น่าจะเป็น อี พี สาม นะฮะ ซึ่งผมก็จะทำการ ปลูกผัก <laughs> นะฮะ โอเคอันดับแรกนั้นเรามีที่ดินที่เตรียมมาเรียบร้อยนะฮะ อี พี นี้น่าจะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า มันก็ไม่น่าจะเยอะนะ อืมโอเค อันนี้พอ นะครับ เราก็ไม่ได้จะไม่ได้ทำใหญ่โตมโหฬารบานตะไทยขนาดนั้นนะฮะ ก็ พออยู่พอกินก็แล้วกันนะฮะ โอ้ใช่ใช่ใช่ลืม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  อ๋ออ๋อนี่ไง นะฮะ อ่า เจ๋งเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปลูกอันนี้ก่อนได้เดี๋ยวขอปูปูพื้นก่อนนะ แล้วก็ปลูกชูการ์เครด้วย หรืออ่า จะว่าไงดีอ่ะมันเป็นอ้อยเหรอ อ้อยก็ไม่ใช่ อ้อยก็ไม่ใช่อ่า ไผ่ก็ไม่เชิง <laughs> เพราะว่าไผ่เพราะว่ากระดาษก็ทำมาจากไผ่อ้อย นะฮะกระดาษกระดาษบางจำพวกทำมาจากต้นไผ่นะฮะแล้วก็อ้อยนั้นให้น้ำตาลแต่อันนี้มันเสกได้ทั้งน้ำตาลทั้งกระดาษนะฮะ <laughs> ก็งงอยู่นะฮะว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็เป็นอ้อยไม้ไผ่กันแล้วกัน เอาละฮะเดี๋ยว เอาแบบ ง่ายๆนะฮะเนื่องจากว่าเราอยู่บนน้ำนะในการทำฟาร์มก็ไม่น่าจะยากนะเพราะว่า แค่ไงล่ะ คืออย่างนี้นะฮะ แค่อะไรวะเออเดี๋ยวคิดมาก่อน แค่นะฮะคือเราเอาปลูกเลยก็ได้นะเพราะว่า ข้างล่างนี่เป็นพื้นน้ำนะฮะซึ่งมันก็จะมีความชุ่มชื้นนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่าทำนองนี้เดี๋ยว ทำเป็นขอบด้วย จะได้สวยๆมีพยูนเอ้ยมีปลากระโห้ข้างล่าง ปลากระโห้น้ำ ครับปลากระโห้น้ำไม่เหมือนกันนะฮะ นะแค่นี้พอแล้วก็เอาอันนี้มาอืมแค่นี้น่าจะพอนะฮะ ปึ๊บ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  ก็เป็นฟาร์มแบบง่ายๆนะฮะก็เพราะว่า เราเกิดมาที่ที่ดีมากนะฮะเป็นกลางน้ำเลย นะครับอืมมันเลย อุดมสมบูรณ์นะฮะ อุดมสมบูรณ์พอควร เอาละฮะ เดี๋ยวขอไป ขุดแร่เพิ่มละกัน เพราะว่า หินก็จะหมด เอ้ย หินไม่มีแล้วนะฮะ ก็จะเอาหินมาล้อมตรงนี้ไว้ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปลูกผักเรานะฮะ โอเค ตอนนี้ไป อ่า ส่วน พวกข้าวก็ดรอปจาก หญ้า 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 นะฮะ อ้าวแล้วเดี๋ยวขอ อ่า ขุดแร่ก่อนสักครู่ เอาถ่านก่อน ถ่านหมดละ เอาหินด้วย ทำไมมันน้อยจังวะ อ้าว ขุด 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 ขุดให้ทะลุเลย นะ โอเค ออม เราได้เวลาหา เห็ดผักละ <laughs> โอ้ มีถาดตรงนี้ด้วย อืม นะฮะ ต้องเสียงตรงนี้อาจจะดังสักหน่อยนะฮะ ไม่ค่อย drop เท่าไหร่อ่ะ อ่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวขอ ขุดก่อน ขุด เราต้องขุด เจอถ่านก็ต้องขุดถ่าน เพราะว่าถ่านจำเป็นมากช่วงแรก อาหารก็ใกล้จะหมดแล้ว ต้อง เพิ่มก่อน ปึ๊บ อ่า ได้เยอะ ได้เยอะ ได้เยอะอยู่ น่าจะเยอะมาก อ่าฮะ ถ่าน เอ้ย ถ่าน ถ่านมันมีประโยชน์มากมาย <laughs> นะฮะ โอเค โอ้ ตรงนู้นก็มี แต่ช่างมันก่อนเถอะ เอา เอาตอนนี้เอาหินธรรมดาก่อนแล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นทางเดินดังขึ้นเลยเว้ย ข้างบนมีในต้นไม้ ต้นไม้อะไรวะ น่าจะเป็นต้นไม้ธรรมดาที่ ผมต้องการนะฮะ เพราะว่า ต้นไม้ธรรมดานั้นสีจะสวยกว่าต้นไม้อ่ะ แบบ นี่ฮะ สีเทาๆนะ ที่ผมเคยบอกไว้นะฮะ เพราะว่าผมไม่ชอบ อ่า บ้านสีแบบ แดงแปรดขนาดนั้นนะฮะ มัน อะไรล่ะ <laughs> มันไม่เข้ากับสไตล์ผมนะ ผมเป็นคนจืดๆเรียบๆสบายๆนะฮะ มัน มันดูแบบร้อนแรงไปนะฮะ สำหรับบ้านหลังนั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเราจะทำการ ขยายบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะฮะ ทำไมมัน โผล่ยากจังวะ อืม เร็ว ให้ไวเลยมือ ตอนลุ้นนะฮะว่าข้างบนนี้มันจะมีสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นะฮะอ่าเราขึ้นถึงแล้วอ้าว ไม่เห็นเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ ต้นนี้ สาธุสาธุสาธุ สาธุ ผมนี่กุ้มเลยตกมาแม่งเลือดก็ลด กูไม่อยากได้ต้นไม้ต้นนี้ โอ้โหมันโคตรบรรเจิดเลยฮะ แล้วตอนนี้เราไม่มีอาหารด้วยเอาเข้าไป ต้องพึ่งข้าวสาลีแล้วก็ปุ้มกับเป็นโกโก้ครันนะฮะ ทุ่งข้าวสาลีเรา อ่ะ โอเค ไม่มีอาหารละตอนนี้ก็ใกล้จะมืดละเอาเข้าไปชีวิตกู เพิ่มสักแค่นี้พอมั้ง โอเค ออกล้อมเลย กัน การสิ่งที่เราไม่อยากพบอยากเจอมานะฮะ แล้วค่อยไปอัปเกรดนะฮะโดยการอะไรวะ ทำเป็นรั้วสวยๆอ่ารอบเลยนะ มันก็น่าจะดีนะดีกว่าแบบ นี้นะอ่าน่าใช้ได้ละ แล้วก็ พืชอ่านะพวกผักนั้นไม่ใช่ว่าต้องการแต่น้ำนะแล้วก็มันต้องมีพลังงาน แสงอาทิตย์นะฮะซึ่งตอนซึ่งถ้าคุณปลูกในถ้ำนะควรจะหา พวกทอสหรือสิ่งที่มีทำให้เกิดไฟนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้มันก็จะไม่เกิดนะฮะ นี่เป็นความรู้ในการปลูกพืชทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือโลกจริงนะฮะเพราะว่าถ้าพืชขาดแสงมันก็ไม่เจริญเติบโตนะฮะอ่ารู้สึกว่าวันนี้จะมาแบบฉลาดฉลาดนะฮะ ปกติแม่งจะโคตรไร้สาระนะ อ่ะแค่นี้พอ ปลูกทอสออมเอ้ย ปักทอส ออม จะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลังเดี๋ยวมันจะซวยเอา นะ นะฮะทำเป็น ทำสวยๆเลย ในตอนนี้ไอมีอะไรกินบ้าง มีจะตายหาแล้วมีสเต็ก โอเค โอเคเอาเอาอันนี้มาด้วย โอเค ฟื้นพลังด่วนๆเลย รู้สึกว่าใกล้จะมืดแล้วนะฮะ ดูจากลักษณะลักษณะหมอกนะฮะเพราะว่าคอมผมอ่ะไม่สามารถเปิดได้ ได้ไกลกว่านี้นะฮะเพราะว่าถ้าไกลประมาณกว่านี้ก็ แหลกครับแหลกรับประทานเลยฮะรับประกันในร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะว่า ปิง ไม่ <laughs> ไม่ไม่ใช่ปิงว่ามันก็แหลกโคตรแหลกเลยผมยอมรับนะฮะ แหลกแบบนี้แหลกแบบไม่ให้อภัยด้วย คือแหลกแหลกแล้วแหลกเลยบางทีแม่งโคตรค้างเอ้ยมันค้างนานมากนะฮะ โอเคตอนนี้ พร้อมพร้อมเตรียมพร้อมทุกอย่าง ตรงนี้จะกลายเป็นป้อมแต่ตอนนี้กลายจะเป็นบ้าน บ้านเรียบร้อยโอ้ตอนนั้นเกิดแล้วค่อยเก็บ ตอนนี้ก็ทางเข้าดันเรานะฮะก็สำรวจหน่อยแล้วกัน มีอะไรบ้างวะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ creeper โอ้โหจังจังมากเลย โอ้ เหี้ยแม่งเกือบตาย โหลึกลึกอย่างที่ผมคาดการไว้นะฮะว่ามันต้องลึกนะฮะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ใจไปเถอะเรากลับก่อนเถอะโอ้โห จังๆเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ข้างบนก็มีเอาเข้าไป อือหือข้างตรงนี้ก็มี มันน่าจะโผล่มาจากตรงนี้แล้ววะ โอ้ค่อนข้างกว้างนะฮะ เออกลับก่อนไม่ไหวไม่ไหวค่อยสำรวจ เราน่าจะรวยพอสมควร ตอนนี้ขอชาโคถ่าน <laughs> ก่อนนะฮะแล้วก็หวังว่าคงจะไม่มีตัวอะไร มาโผล่ตอนนี้นะฮะคือ มาโผล่ <laughs> มามาหลอกตุยตูดเรานะฮะโอ้โหมันคงจะเป็นอะไรที่สวยซ้ำสวยซ้อนนะฮะ อีเหี้ยเสียงเพลง <laughs> วิ่งคนวิ่งคนตอนนี้เอ่อเป็นเวลาประมาณเอ่อ เท่าไหร่วะ ประมาณ สี่ทุ่มนะฮะผมเล่นคนเดียวนะฮะ คนเดียวในบ้านที่ยังไม่ยอมหลับยอมนอนนะฮะ แถวข้างบ้านนี่ก็หลับหลับไปแล้วนะฮะสี่ทุ่มอ่าในบ้าน ในหมู่บ้านผมนะฮะคือเลยสองทุ่มนี่ทุกทุกบ้านต้องนอน มัน <laughs> จะเงียบมากนะฮะเงียบเป็นพิเศษเลย แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงลมเสียงอ่าน้องหมานะฮะโอเคนะฮะมัน สุดยอด <laughs> โคตรหลอนเนี่ย ยอมรับเลย เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ อ่าอย่างเยอะเยอะเยอะเร็วๆเอามาแล้วเราจะรีบชิ่ง โอเคเดี๋ยวเวลาชิ่งแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บนะเอาด้วย เจอก็ขุด อ่าเช้าแล้วน่าจะจบ part นะฮะประมาณยี่สิบนาที กว่าๆมั้งเพราะว่าหนึ่งวันใน Minecraft นี่น่าจะยี่สิบนาทีนะ มีคุณบี้ด้วย อุ้ยตกใจนะฮะนึกว่า น้องเอ่อ น้องบี้นะฮะนึกว่าน้องบี้มานะฮะ น้องบี้ก็คือซอมบี้เด็กนะฮะซึ่ง เป็นหนึ่งใน monster ที่เอ่อ Minecraft ใน Minecraft นะที่ผมเกลียดที่สุดนะฮะ เพราะว่า ไม่ว่าจะอัตราเร็ว ความแรงในการโจมตี หรือแม้กระทั่งเลือดนะฮะถึงมันจะน้อยกว่าซอมบี้ปกตินั้นแต่แม่งก็ตีเจ็บหัวและไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะฮะ มันไม่คุ้มเอาง่ายเลย ซอมบี้เด็กนั้น มันไม่คุ้มเลยตีได้แล้วไม่รู้นะ สู้ซอมบี้ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้นะฮะซอมบี้ผู้ใหญ่แล้วก็ แล้วก็น้องแมงมุมน้องแมงมุม คุณรู้คุณรู้คุณรู้มา ไม่ drop รอบนี้ไม่ drop เลยวะ เกลเกลอยู่ไหน เกลคุงเกลคุงต้องการอ่ะโพนี่ ต้องการกระดูก ย่อ แน่นะฮะมัน เนื้อซอมบี้มีประโยชน์นะฮะ นานๆทีทานเนื้อเน่าก็ไม่เป็นไรนะดีต่อสุขภาพ อ่ะน่าจะพอละ ไอ้ creeper นั่นกูนี่หว่า ทำงานสิลูกทำงาน ทำงาน นะ มึงทำงานได้ดีมาก เราได้หินแล้วก็ อะไรล่ะ เราได้ที่ <laughs> มันได้มันได้เปิดเผยว่าตรงนี้มันมีถ่านนะฮะมันเป็นอะไรที่ดีมาก ต่อไปก็อย่าลอยหลังเป็นพอนะฮะไม่งั้นแล้วก็คุณตายแน่ๆนะฮะ เพราะว่าในหมวด hardcore เอ้ยใช่ในระดับของ ความยากแบบ hard นะฮะการโดน creeper ระเบิดใส่จังๆนี่ตายห่าแน่นอนนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปลองนะฮะรับประกันนะครับ รับประกันเลยว่าตายแน่ๆ ตอนนี้หวังว่าจะไม่โดนอะไรสักอย่างมาตุ๋ยตูดนะฮะ ปุ๊บโอเค ก็บุกผักต่อเลยแล้วกัน ทีนี้กูก็ไม่ได้อดอยากอีกต่อไปแล้ว นะฮะ แค่นี้นะครับ อือหือ อิ่มหนำสำราญนะฮะ เชื่อผม <laughs> เรียบร้อย ฟาร์มแบบ อ่า ฟาร์มง่ายๆของเรานะฮะ ก็เสร็จไปแล้วนะฮะ ปึ๊บ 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 โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่สวย ทำเป็นเสาก่อน ค่อยว่ากัน ปึ๊บ ทำเป็นเสาก่อน ค่อยว่ากันนะฮะ ปึ๊บ อ่า แล้วค่อยมาทำโครงหลังคาใน อี พี หน้านะฮะ ส่วน อี พี นี้ก็น่าจะจบไปแต่เพียงเท่านี้ เพราะว่า เราไปหาถ่านมาเรียบร้อยพอสม พอสมควรนะฮะ คือได้ถ่านหนึ่งชุดกับอีกยี่สิบก้อนนะฮะ หนึ่งชุดมีประมาณหกสิบสี่อันนะ ไม่ใช่ประมาณหรอก คือมันเขียนแปะไปเลยว่าหกสิบสี่นะฮะ อ่ะ ก็ขอจบ อี พี สาม อ่า จากว่าจะทำฟาร์มเฉยๆกลายเป็น ทำฟาร์มหาถ่านนะฮะ <laughs> นะฮะ ก็รู้สึกว่าจะมี request จากน้องคนหนึ่งนะฮะว่าให้ไปลุยกับ มอนนะฮะ ไม่รู้ว่าเขียนผิดหรือเปล่านะ เขียนว่ามอด มอด <laughs> มอดนะฮะ เขียนว่ามอดนะฮะ น้องน้องคนนั้นเขาเขียนว่ามอน มอดนะฮะ ไม่ใช่มอนนะฮะ ตอนกลางคืนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะจัด อ่า น่าจะจัดการให้นะฮะ แต่คงจะเป็น พรุ่งนี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ <laughs>